สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแบ่งปันอีกแล้วจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะเด้อ ขอบคุณทุกๆ แอดทุกๆ ท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นงวดประจำวันที่ 2 เดือน 5 ปี 66 นะคะพี่น้องค่ะ วันที่ 1 บ่ออกนะคะ วันที่ 1 เป็นวันแรงงานแห่งชาติ งด เลื่อนมาออกเป็นวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดท่านนี้นี่เด่นบนนะคะ ถ้าจำบ่ผิดนี่สิเป็นของแอดกรุยเชราะกราวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้า 06 งวดนี้เพิ่นให้ 93 94 03 แล้วก็ 04 เลข 3 ตัวเพิ่นจับให้ 703 แล้วก็ 704 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล่างเพิ่นให้ 75 85 แล้วก็ 95 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไปหาซื้อสลากไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แอดท่านนี้ก็บ่บอกชื่อบ่เอ่ยนามค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม เลขเพิ่นให้มาหกตัวหกหาง มาได้ทั้งบนและล่าง มาได้ทั้งคู่โต๊ดคู่ตรงจ้ะพี่น้องจ้า แนวทางบนล่าง เลขเพิ่นให้มากับ 93 39 30 31 49 40 41 ชนกับแอดท่านแรกนะคะพี่น้องค่ะ 39 49 30 40 นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลขชอบกับ 430 นะคะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งเข้าชน 49 กับ 40 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งยายวันนี่ได้ 8 กับ 4 เนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิชนกับไอ้แอดท่านนี้เป็น 49 กับ 40 เนาะจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าชอบ 30 อยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชอบตั้งแต่งวดที่แล้ว งวดนี้ก็เลยสิตามต่ออีก เลขตามค่ะพี่น้องค่ะ คลิปท่านนี้เป็นของแอดชัยชุมแพ ชุมแพ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้า 71 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาสี่หางสี่ตัว แนวทางซื้อสลากคือเก่าแล้วค่ะ แนวทางล่างเนาะจ้ะ 96 97 86 กับ 87 ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็รวยๆ ปังๆ ดังๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ